กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเราก็มีการติดตามสถานภาพแล้วก็การแพร่กระจายของสัตว์ทะเลกลุ่มดังกล่าวนี้นะคะ โดยที่อาศัยข้อมูลจากการสืบค้นทางเว็บไซต์ต่างๆ ที่มีการแจ้งพบเห็นนะคะ มีการลงพื้นที่และก็สร้างเครือข่ายในการแจ้งข้อมูลการพบเห็น จากทั้งหน่วยงานราชการเองนะคะ แล้วก็ทั้งจากภาคประชาชนนะคะ เพื่อที่จะทราบสถานภาพของประชากร แล้วก็การแพร่กระจายนะคะสำหรับไว้ใช้ในการปรับปรุงมาตรการในการอนุรักษ์ให้มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ และเพื่อให้เป็นการขยายเครือข่ายในการติดตาม และก็ให้ได้ข้อมูลที่มีความครบถ้วนยิ่งขึ้นนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะได้เพิ่มช่องทางการรายงานโดยได้พัฒนาระบบการรับแจ้งการพบเห็นสัตว์ทะเลหายากนะคะ ที่สามารถใช้ในการรายงานได้อย่างเป็นระบบ แล้วก็เป็นการสื่อสารแบบสองทางคือ ให้ทั้งผู้ใช้งานเนี่ยสามารถแจ้งและในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะรับทราบผลที่มีการแจ้งเข้ามาได้อีกทางหนึ่งนะคะในการอบรมครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะ โดยที่มีประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะ เป็นวิทยากรบรรยายนะคะเพื่อแนะนำเว็บไซต์แล้วก็ให้ผู้เข้าร่วมการอบรมเนี่ยสามารถเข้าใช้งานระบบรับแจ้งรายงานการพบเห็นสัตว์หายากดังกล่าวได้อย่างถูกต้องค่ะ โดยในการฝึกอบรมครั้งนี้ก็จะไม่เกินสองชั่วโมงนะคะผู้ที่เข้าร่วมลงลงทะเบียนและเข้าร่วมการฝึกอบรมเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบสอง รายนะคะ ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจำนวน สามสิบเอ็ด ราย เจ้าหน้าที่ของกรมประมงจำนวน ห้าสิบสอง ราย ผู้ประกอบการท่องเที่ยวดำน้ำมัคคุเทศก์อาสาสมัครประดาน้ำ แล้วก็ภาคการศึกษารวมอีก เก้า รายนะคะ วันนี้ก็จะเป็นโครงการฝึกอบรมการใช้งานระบบรับแจ้งรายงานการพบเห็นสัตว์ทะเลหายากนะคะ กลุ่มปลากระดูกอ่อนที่เป็นสัตว์ป่าสงวนและสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะ ตาม ขอสไลด์ถัดไปเลยนะคะ ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็มีการประกาศในกฎกระทรวงนะคะ ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยกำหนดให้โลมาแล้วก็ปลาวาฬ ยี่สิบสอง ชนิดนะคะ เต่าทะเล ห้า ชนิดนะคะ ให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยได้มี กฎกระทรวงกำหนดให้สัตว์ทะเล อีก สี่ ชนิดก็ได้แก่ฉลามวาฬนะคะ เต่ามะเฟือง วาฬโอโมระ วาฬบรูด้า รวมทั้งพยูนที่มีอยู่เดิมหนึ่งชนิดเนี่ยให้เป็นสัตว์ป่าสงวนนะคะ ทั้งหมดก็จะรวมทั้งหมดเป็นสัตว์ป่าสงวน ห้า ชนิดนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยก็มีการกำหนดให้ปลากระดูกอ่อนจำนวน สิบสอง ชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะ เนื่องจากว่าเป็นชนิดที่กำลัง ที่ที่มีการประกาศเนี่ยเนื่องจากว่ามีการถูกคุกคามนะคะทำให้จำนวนลดลงนะคะจนเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพในระบบนิเวศทางทะเลนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีฉลามหัวค้อนอีกสี่ชนิดนะคะกระเบนปีศาจหางเคียวหนึ่งชนิดฉลามเสือดาวหนึ่งชนิดนะคะได้รับความเห็นชอบในการกำหนดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแล้วก็เห็นชอบให้วาฬสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสัตว์ป่าสงวนนะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ยยังอยู่ในระหว่างการยกร่างประกาศอยู่ค่ะ ค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะ ก็ทางกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งนะคะมีการติดตาม สำรวจสัตว์ทะเลหายากนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการใช้วิธีการบินสำรวจนะคะมีการแล่นเรือสำรวจนะคะ โดยและปัจจุบันเนี่ยเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของการใช้โดรนนะคะซึ่งจะ พบว่ากลุ่มสัตว์ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาสำรวจเนี่ยเราจะได้ข้อมูลการพบเห็นเป็นสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะแต่สำหรับกลุ่มปลากระดูกอ่อนนะคะเราไม่สามารถที่จะพบเห็นได้จากการสำรวจโดยวิธีดังกล่าวนะคะจึงต้องอาศัยข้อมูลการสืบค้นจากการจากทางเว็บไซต์นะคะต่างๆด้วยเกี่ยวกับเรื่องทั้งในส่วนของตลาดซื้อขายออนไลน์นะคะมีกลุ่มแท่นเจาะขุดเจาะปิโตรเลียมกลุ่มอนุรักษ์ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะการแจ้งพบเห็นของเครือข่ายกลุ่มอนุรักษ์มีกลุ่มนับดำน้ำลึกแล้วก็ดำน้ำตื้นนะคะผู้ประกอบการประมง นักตกปลา แล้วก็หน่วยงานราชการนะคะที่ที่มีการประสานติดต่อเป็นเครือข่ายกันนะคะก็จะมีศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมงนะคะมีอุทยานแห่งชาติทางทะเลแล้วก็ศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลค่ะ ก็ เราก็ได้มีการจัดทำเป็นเอกสารเผยแพร่นะคะเป็นรายงานนะคะค่ะ แล้วต่อไปค่ะ ค่ะก็จะเป็นออกมาเป็นอย่างนี้นะคะจนถึงอันนี้ของปีหกห้านะคะ ค่ะปีตั้งแต่ปีห้าเก้ามันจะมีรวมหกเล่มเอ้หกปีด้วยค่ะค่ะเอ่อซึ่งพบว่าในการกำหนดสัตว์ทะเลบางชนิดเนี่ยในให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการปกปิดข้อมูลการพบเห็นนะคะ แล้วก็การลักลอบทำการประมงเนื่องจากว่ากลัวความผิดนะคะจากการ จับตัว พระราชบัญญัติที่ที่เราประกาศกำหนดสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครองเนี้ยค่ะ ก็มี มีเรื่องของการลักลอบการทำประมงแล้วก็การปล่อยสัตว์ทะเลที่ตายจากเครื่องมือประมงนะคะโดยบังเอิญเพื่อที่ไม่ให้เกิดความผิดทางกฎหมายนะคะจากพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะในอนาคตเนี่ยเราอาจจะใช้ช่องทางของพระราชบัญญัติความหลากหลายทางชีวภาพนะคะที่ได้มีการยกร่างขึ้นมาโดยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ในการเสริมมาตรการสัตว์ทะเลที่ได้รับการประกาศให้เป็นสัตว์ป่าสงวนและสัตว์ป่าคุ้มครองให้มีความยืดหยุ่นขึ้นค่ะเพื่อให้ชาวประมงนะคะได้เกิดความมั่นใจแล้วก็เพิ่มแรงบันดาลใจให้ร่วมมือในเรื่องใน ในการแจ้งแล้วก็ปล่อยสัตว์ทะเลหายากที่มีชีวิตนะคะซึ่งปัจจุบันก็ก็มีการปล่อยอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าการที่เราจะปรับปรุงตัวมาตรการเนี่ยก็อาจจะช่วยให้มีการ ปล่อยได้มากขึ้นนะคะ และมีเรื่องของการแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากจะได้ข้อมูลจาก จากชาวประมงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเลหายากนะคะทั้งนี้ก็เพื่อใช้ในการกำหนดเขตอนุรักษ์แล้วก็ เขตการใช้ประโยชน์ทรัพยากรโดยตรงนะคะหรือเรื่องของการสนับสนุนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ที่ยั่งยืนขึ้นค่ะ ค่ะอย่างไรก็ดีนะคะกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยก็เลยได้เพิ่มช่องทางการรายงานการแจ้งพบเห็นสัตว์ทะเลหายากขึ้นมานะคะ เพื่อให้มีการรายงานได้อย่างเป็นระบบครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องนะคะโดยในเว็บไซต์เนี่ยมีการแสดงตัวอย่างภาพพร้อมทั้งชื่อเพื่อให้คลิกเลือกในการรายงานนะคะก็ประกอบด้วยปลากระดูกอ่อน สิบเจ็ด ชนิดนะคะปลาวาฬหนึ่งชนิดนะคะรวม สิบแปด ชนิดที่ได้รับการประกาศเป็นสัตว์ป่าสงวนและสัตว์ป่าคุ้มครองแล้วและก็ที่กำลังจะได้รับการประกาศนะคะแต่ว่า หากแต่ว่านอกจาก สิบแปด ชนิดแล้วเนี่ยหากมีการพบเห็นชนิดสัตว์ทะเลหายากชนิดอื่นเพิ่มเติมเนี่ยเราก็สามารถรายงานในนี้ได้ด้วยค่ะ สำหรับปลากระดูกอ่อน สิบเจ็ด ชนิดเนี่ยมันก็ได้แก่ปลาฉลามวาฬหนึ่งชนิดนะคะปลากระเบนราหูสองชนิดปลากระเบนปีศาจสี่ชนิดนะคะปลาโลนินหนึ่งชนิดปลาฉนากสี่ชนิดปลาฉลามเสือดาวหนึ่งชนิด ปลาฉลามหัวค้อนสี่ชนิดแล้วก็ปลาวาฬอีกหนึ่งชนิดก็คือปลาวาฬสีน้ำเงินค่ะ ค่ะณโอกาสถัดไปนี้ก็ขอเรียนเชิญคุณอดิศรเจริญวัฒนาพรนะคะนักวิชาการประมงของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะ มาให้ความรู้ในการเข้าถึงและก็การใช้งานระบบนะคะและก็วิธีการบันทึกข้อมูลในการรายงานการแจ้งพบเห็นสัตว์ทะเลหายาก ในเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอ็ม อี เอส ดอท ดี เอ็ม ซี อาร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะแก่ผู้เข้าร่วมอบรมนะคะ
โอเคครับ เมื่อดูในหน้าของเบราว์เซอร์เนี่ยครับ เอ่อเมื่อเราเข้ามาที่เอ่อเว็บไซต์ เอ็ม อี เอส ดอท ดี เอ็ม ซี อาร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วเนี่ยครับ ก็จะเจอพบกับหน้าแรกนะครับ ซึ่งหน้าแรกเนี้ยก็จะมีหน้าของการรายงานการพบเห็นนะครับ ตัวนี้ครับรายงานการพบเห็น ซึ่งเราสามารถที่จะ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ทราบชนิดนะครับ ไม่ทราบชนิดอะไรต่างๆ เราสามารถที่จะกดเข้าไปดู กดเข้าไปเพื่อที่รับแจ้งตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะ จำแนกชนิดได้เนี่ย ในหัวข้อถัดไปนะครับ ของสัตว์ทะเลหายากเนี่ย ข้างล่างเนี้ยก็จะ มีการแยกชนิดไว้ก็คือมีฉลามวาฬปลาฉลามเสือดาวปลาฉลามหัวค้อน นะครับแล้วก็ปลาฉลามหัวค้อนสีน้ำเงินทั้งหมดสิบแปดชนิดเนี่ยครับ ทั้งหมดทั้งหมดสิบแปดชนิดเนี่ย เราก็สามารถที่จะรายงานการพบเห็นได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าของแดชบอร์ดนะครับ หน้าของแดชบอร์ดเนี่ยจะเป็นหน้าของการสรุปนะครับการพบเห็นสัตว์ทะเลหายากซึ่ง เป็นการรวบรวมจากฐานข้อมูลที่เราใส่เข้าไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างเราเข้าไปเราจะเข้าไปดูที่จังหวัดตราดตราดแล้วกันนะครับ พอคลิกเข้าไปเนี่ย เราก็จะพบ ชื่อว่าบริเวณจุดเนี้ยเจอปลาฉลามวาฬ นะครับมีชื่อสามัญชื่อวิทยาศาสตร์แล้วก็วันที่ที่พบสถานที่ก็คือ บริเวณเรือหลวงช้างจังหวัดตราดนะครับ อ่าคราวนี้ เราเลื่อนขึ้นไปเราเลื่อนลงมานะครับไม่ได้เลื่อนขึ้นไปเลื่อนลงมาเราจะมาดูที่จังหวัดสตูลดูบ้าง ว่าเราจะเจออะไร นะครับ อันนี้เราเจอปลาฉลามวาฬนะครับ วันที่แปดเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับที่บริเวณหินแปดไมล์จังหวัดสตูลนะครับ คราวนี้ ในตัวของเว็บแอปพลิเคชันตัวนี้มันก็จะไปโชว์อยู่ที่ ที่ตัวด้านล่างด้วยนะครับ นะครับอย่างปลาอย่างในปีเอ่อตอนนี้เรามีใส่ฐานข้อมูลเอาไว้นะครับ จนถึง ย้อนหลังไปถึงปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ นะครับย้อนหลังขึ้นมาจนถึงปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวลองเช็คดูนะครับเช็คดูของปีสองพันยี่สิบนะครับ สองพันยี่สิบนี่เราพบทั้งหมด มีจำนวนรายงานการพบ สัตว์ทะเลหายากเนี่ยทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบเก้าครั้งนะครับ ก็จะเป็นปลาฉลามวาฬหมดเลยนะครับ ส่วนรายชื่อพวกนี้นะครับด้านหลังเนี่ยจะมี ระบุจำนวน ของสัตว์ทะเลที่เราพบด้วยนะครับ เราดูปีปืนปีต่อๆไปนะครับอย่างปีสองพันสิบแปด ปีนี้ก็จะเจอแต่ปลาฉลามวาฬนะครับ อ่าแล้วปีสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วกันนะครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยเจอปลาฉลามวาฬเนี่ยหกสิบเอ็ดตัวนะครับ นะครับแต่จะเจอทั้งหมดเนี่ยหกสิบสามตัวนะครับเราก็จะมาดูว่าตัวไหนที่เราที่มันมีเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ก็จะมีปลาฉลามปลากระเบนปีศาจหางเคียวนะครับที่เจอสองตัวถ้าเรากดตรงนี้นะครับ เราก็จะพบอยู่ที่หน้าจอนะครับก็สามารถกดดูได้ ว่าตัวเนี้ยปลากระเบนปีศาจหางเคียวเนี่ย เราเจอที่ไหนเราเจอที่หินแปดไมล์จังหวัดสตูลนะครับ โอเค นอกจากนี้เนี่ย ตัวฐานข้อมูลเนี่ยมันก็สามารถที่จะมาโชว์บริเวณเป็นฐานข้อมูลแบบ ให้เราเห็นข้างล่างได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้ด้วย นะครับ อันนี้เราเจอสองตัวนะครับ เจอวันที่สี่เดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำ ตัวหน้าตัวหน้าของเอ่อหน้าตาของเว็บไซต์ก่อนนะครับ นอกจากแดชบอร์ดถัดมาก็จะเป็นข่าวสารและประชาสัมพันธ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข่าวสารนะครับ นี้จะเป็นข่าวล่าสุดก็จะขึ้นที่หน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถดูข่าวย้อนหลังหรือข่าวที่เกี่ยวข้องได้นะครับ โอเค แล้วอันนี้ก็เกี่ยวกับเรานะครับ ก็จะเป็นรายละเอียด ต่างๆของโครงการนี้นะครับ แล้วก็ติดต่อเรานะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ติดต่อของสถาบันวิจัยนะครับ กรณีที่ต้องการที่จะ แจ้งเรื่องนะครับ ก็สามารถที่จะ ใส่รายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ เช่นติดต่อสอบถามข้อมูลหัวข้ออะไรนะครับ การใช้งานเว็บ แล้วก็ใส่รายละเอียด ใส่ชื่อ นามสกุล อีเมล เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่นะครับ แล้วก็กดยืนยัน ก็จะส่งข้อมูลมาที่อีเมลของเรานะครับ เราก็จะติดต่อกลับไปนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องเอ่อ เอ่อการแจ้งพบเห็นสัตว์ทะเลหายากนะครับ ก็มาที่ ตัวหน้าของสัตว์ทะเลหายากนะครับ ในกรณีที่เราเอ่อ เราทราบว่าเรา ตัวที่เราเจอเนี่ย เป็นปลาฉลามวาฬนะครับ เราก็กดเข้าไปที่รายงานการพบเห็นปลาฉลามวาฬได้นะครับ ก็กดเข้าไปข้างล่าง นะครับ ในหน้าแรกก็จะเป็นหน้าความรู้นะครับ เพื่อเพื่ออธิบายเกี่ยวกับลักษณะเด่นขนาด ชีววิทยาสถานภาพ นะครับ อันนี้เอกสารอ้างอิงต่างๆผมเอามาจากของพี่ทศพลนะครับหนังสือปลากระดูกอ่อน นะครับ ที่พบในน่านน้ำไทยและน่านน้ำใกล้เคียงนะครับ คราวนี้ ขั้นตอนหลักๆก็คือก็คือมีอยู่สามอย่างก็คือมีเรื่องกรอกแบบฟอร์ม พอกรอกแบบฟอร์มเสร็จก็จะดูตัวอย่าง เสร็จแล้วก็กดรายงานการพบเห็นเข้าไปนะครับ อันนี้เมื่อเราทราบทราบเสร็จทราบว่าเอ่อเราจะรายงานสัตว์ตัวใดนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับ ว่าจะเป็นชื่อกลุ่มอะไร กลุ่มฉลาม เป็นปลาฉลามวาฬ นะครับ อ่า คราวนี้ถัดมาเป็นเรื่องของการอัปโหลดการหลักฐานการพบเห็น นะครับ ตัวไฟล์ตัวนี้ครับ เราสามารถที่จะแนบไฟล์รูปหรือวิดีโอก็ได้นะครับ แล้วก็แนบได้หลายๆไฟล์ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะถ้าเป็น พี ซี นะครับ หรือคอมพิวเตอร์เนี่ย สามารถที่จะ ใช้วิธีการลากไฟล์เข้ามาได้โดยตรงนะครับ หรือกดเข้าไปก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะ browse เข้าไปได้ อย่างเช่นผมจะใช้ไฟล์ตัวนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปภาพต่างๆก็จะมาอยู่ด้านล่างนะครับ ผมจะใส่เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงใส่ปลาฉลามวาฬเข้าไปนะครับอันนี้ ภาพต่างๆก็จะเข้ามานะครับเดี๋ยวใส่เพิ่มอีกอีกนิดนึงใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วกัน นะครับเดี๋ยวใส่สามไฟล์นี้เลย ก็วันที่ที่พบนะครับ จะสังเกตเห็นว่าวันที่ที่พบเนี่ยมันจะมีดาวอยู่นะครับตัวดาวเนี่ยความหมายมันคือมีความจำเป็นที่จะต้องใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับไม่ฉะนั้นไม่จะไม่ไม่ฉะนั้นจะไม่สามารถที่จะส่งข้อมูลได้นะครับ เวลาที่พบอาจจะไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าใส่ใส่ไว้ก็ได้ตอนนี้เวลา สิบโมงยี่สิบหก จำนวนที่พบ ผมพบสัก สองตัวนะสมมติเจอสองตัว รายละเอียด ข้อมูลการพบสัตว์ทะเลหายาก ข้อมูลที่เราต้องการเนี่ย ที่เราใช้เพื่อเอาไว้ใส่ในฐานข้อมูลเนี่ยอยากจะเรียนอย่างนี้คือเราอยากจะได้ข้อมูลประมาณว่า ขนาดของ ปลาฉลามวาฬอย่างเช่น เราต้องการอาจจะรายงานว่ารายงานขนาด ขนาด สองถึงสาม เมตร ขนาดดำน้ำ บริเวณ
ใครตอนนี้
บริเวณ เกาะราชาน้อยแล้วกันนะครับ
เราไม่รู้ว่าคน
เกาะราชาน้อยจังหวัด
อันล่าสุด
ภูเก็ต
เจนมีปะ
นะครับ ที่ความลึก
ลอง ก็ไม่แน่ใจว่า
ห้าเมตรแล้วกันนะครับหรือว่าสักสามเมตรนะครับที่ความลึกสามเมตรเป็นต้นนะครับ
บอกมีเหรอ
แล้วก็ อาจจะบอกว่าอาจจะเจอ บาดแผล หรือว่าลักษณะเด่นของปลาฉลามวาฬตัวนั้นนะครับเช่นบอกว่าอาจจะเจอมีแผลที่คีบ
ก่อน อยากได้ข้อมูลจากแบบปีหกห้า
แผลแผลที่คีบหลังนะครับ
แล้ว
อ่าต่อมา ก็จะเป็นแผนที่ที่เราพบนะครับ อย่างตัวแผนที่ที่เราพบเนี่ยตัวเอ่อ ตัวจุดตรงนี้นะครับสามารถที่จะเลื่อนเลื่อนไปมาได้นะครับ มุดเราเจอที่จังหวัดภูเก็ต ตัวนี้ผมจะ
อย่างอย่างนั้น
ตัวนี้นะครับตัวจุดตัวนี้ สามารถเคลื่อนไปแล้วก็ตัวพิกัดเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ จะสังเกตเห็นไหมฮะ
แน่ใจจะเอา
ตัวพิกัดจะเปลี่ยนตามเราไปด้วย นะครับหรือว่าเราสามารถที่จะกรอกพิกัด เหมือนเราเหมือนเราทราบพิกัดนะครับเราสามารถที่จะกรอกพิกัดได้นะครับตัวพิกัดนี้ก็จะระบุเข้าไป โดยลิงก์กับไอตัวจุดตัวนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะใส่ชื่อนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ซึ่งเป็นที่จำเป็นมากนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ หลังจากนั้นกดยอมรับการตกลงนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบรายงานการพบเห็นนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เมื่อเราตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เราเลื่อนมาดูก่อนนะครับ เราส่งสามภาพนี้นะครับ เจอบริเวณนี้พิกัดลองจิจูดละติจูดตรงนี้นะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลการพบเห็น ชื่อเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะครับ แล้วก็ยืนยันการส่งข้อมูลนะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับผม